กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
อ๋อเยอะ ว่าไงอาจารย์เบียร์หรือ อ้าวเชิญอาจารย์เบียร์หน่อยที่เนี่ยไปออกรายการมาได้มั้ง เชิญ เดี๋ยวเอามามันสรุปทีหลัง อาจารย์เบียร์
นมัสการครับอาจารย์
อ๋อ ไปออกรายการอะไรมาบอกให้ฟังเล่าให้ฟังหน่อยดิ
นมัสการพระอาจารย์มหา มาเป็นรายการช่องแดงธรรมดาครับของแท็กพลันยูรายการหิวแสง
อ๋อ อ๋อ
ก็คุยเรื่องประเด็นนี้แหละครับแล้วก็มีอาจารย์จตุรงค์พรหมสาไปออกด้วยครับ ก็คุยประเด็นเรื่อง
เป็นประเด็น
พระนี่แหละครับ แต่เห็นว่าประเด็น
โห
นี้เหมือนจะน้อยลงครับเหมือนจะคนพูดน้อยลงก็คนก็ยังจะสรรหาประเด็นทางการเมืองซะมากแต่ก็ยังมีคนเล่นประเด็นนี้เยอะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นประเด็น
เอาว่ามา
ทิดอาจอย่างเดียวก็คงจะกระแสไม่รุนแรงขนาดนี้ครับแต่ประเด็นมันมีพระวัดม่วงมาด้วยมันก็เลยกลายเป็นกระแสรุนแรงมากครับ ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการบริจาคเงินของพระกับการหารายได้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาครับ
เป็นยังไง ประเด็นเป็นยังไง
ประเด็น
อ่ะ
ที่อย่างที่ พระอาจารย์มหาวัฒนาท่านไปออกรายการโหนกระแสมานะครับมันเป็นประเด็นเดียวกันเลยครับก็ประเด็นเรื่อง ที่ว่าพระไปพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ยครับที่ไปพูดเรื่องดูถูกเงินบาท2 บาทพวกโยมทำกันมาพระ ทำอะไรนะมีคนบริจาคเงิน10,000โยมทำได้แบบเขาหรือเปล่าพวกกระจอกงอกง่อยทำไม่ได้แบบเขาหรอกอะไรประมาณนั้นนะครับที่พระ ราชท่านไปพูดอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็กลายเป็นความเดือดดาลของ พุทธศาสนิกที่ทำไมถึงออกมาพูดแบบนี้แล้วก็ ออกมาพูดแบบว่าโอ๊ย งานคนถวาย10,000 5 งานก็50,000แล้วพวกโยมไม่เข้าใจหรอกเงินมันถึงได้เยอะแบบนี้สะสมกันมา 20-30 ปี มันก็เลยกลายเป็นมองไปว่าพระรวย คนแม้แต่แท็กพลันยูเองอะครับโพสต์แล้วคนก็เข้ามาให้ความสนใจมากมันก็ยังพูดนะครับว่าอะไรนะ ลูกนี้ไปบวชเป็นพระดีกว่า อะไรเงินก็ได้สตรีก็ได้ได้หมดเลยไม่เห็นเป็นอะไรเลยมันกลายเป็นตอนนี้ครับฆราวาสอ่ะเข้าใจไปแบบนี้หมดแล้วครับว่าอาชีพพระเนี่ยคือไปทำเป็นอาชีพหาเงินสตรีก็ได้สตางค์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหาทางสังคมทำให้ความศรัทธาของคน ค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับมันก็เลยกลายเป็นอย่างที่พระอาจารย์สมทบท่านเคยเมตตา ที่พระอาจารย์เคยเมตตาครับว่า ศาสนามันเสื่อมจากใจคน มันเสื่อมจากใจมันไม่ได้เสื่อมที่ศาสนาจริงๆมันเสื่อมที่แต่ละคนถ้าใครยังมีศาสนาอยู่คนคนนั้นก็ยังรักษาพระศาสนาไว้ในใจได้จะไม่เสื่อมจากใจแต่ปัญหาตอนนี้คือคนเนี่ยเข้าถึงธรรมะน้อยครับเวลาคนเข้าถึงธรรมะน้อยมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ศาสนามันมีความสำคัญน้อยลงสำหรับคนเพราะเห็นจากตัวอย่างคือคนเราเวลาภาษากระทบครับมันเห็น จากภายนอกว่าภาพของศาสนาเนี่ยอันนี้คือตัวแทนเลยเป็นตัวแทนแล้วแต่ละรูปที่ออกมามันคือคณะปกครองครับมันเข้าใจได้เลยว่าคนที่ไม่เข้าใจธรรมะมันจะสามารถคิดได้ว่าอันนี้คือตัวแทนได้เลยว่าเนี่ยระดับเจ้าคณะปกครองทำผิดขนาดนี้ขนาดหัวยังเป็นอย่างนี้หางก็ต้องเป็นไม่ต่างกันแล้วยิ่งล่าสุดนะครับอุปัชฌาย์กับลูกศิษย์ไปนั่งเถียงกันในรายการโหนกระแสครับ เจ้าวาดระดับแบบพระราชอย่างเงี้ยครับกับพระลูกวัดที่เป็นลูกศิษย์ตัวเองกลับมานั่งทะเลาะกันแล้วระดับเจ้าคณะปกครองขนาดนั้นนะครับแต่ไม่มีวุฒิภาวะ ในการที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองอะครับเอามานั่งสำลอกกันออกมานั่งด่ากันนี่ที่ผมอย่างที่ผมพูดเวลาไปออกรายการมาล่าสุดนี่ก็พูดว่านี่ไม่ใช่พระราชธรรมดาแล้วนี่ราดน้ำมันเข้ากองไฟจุดไฟเผาตัวเองเรียบร้อยแล้วพระราชเหมือนกันราดโดยตำแหน่งกับราดน้ำมันใส่ตนเองอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันเวลามันเป็นแบบนี้ปุ๊บครับคนก็เลยมองว่าโอ้โหนี่พระราชเป็นอุปัชฌาย์กับลูกศิษย์ตัวเองทะเลาะกันตีกันกลางรายการแล้วไม่มีใครห้ามใครเลยแทนที่พระผู้ใหญ่จะห้ามแบบกลายมันก็เลยยิ่งกลายเป็นแบบ โอ้โหนี่คือวงการพระสงฆ์แล้วคุยกันนะครับมีแต่เรื่องกิเลสมีแต่เรื่องการสะสมเงินสะสมทองมีแต่การอยากได้ลาภสักการะแล้วล่าสุดนี้ก็ข่าวอย่างช่อง8คุณพุทธพิวันทำรายการนะครับตอนนี้ก็พูดเรื่องนี้เยอะมากมีการสาวไส้สีกาเนี่ยออกมาครับแล้วแต่ละคนก็คืออย่างวันนี้ผมคุยกับอาจารย์จตุรงค์ในรายการนะครับ อาจารย์จตุรงค์มาพูดว่ามีพระหลายจังหวัดมากอาจารย์จตุรงค์ก็เขียนชื่อจังหวัดขึ้นมาครับแล้วแท้ก็บอกว่าโดยมากเป็นภาคเหนือหมดเลยก็มีผู้หญิงคนนี้ครับเขาเข้าไปแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าพระเนี่ย หลายวัดเนี่ยเขาพูดเลยว่ามันไม่ได้เกิดจากความที่เขาเนี่ยต้องการทางกามราคะ แต่สิ่งที่เขาพลาดเนี่ยคือไปพลาดว่า เหมือนแบบมีความโลภอยากได้เงินนะครับโยมอุปถากมาขับรถเบนซ์มานั่งเอาผาดมาเอาเงินมาบริจาคเอาเงินมาถวายทีหนึ่ง300,000 400,000ก็เลยเป็นเหตุให้เอ้ย เราจะได้อุปถากมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้โยมจะมาตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะท่านรอได้ไหมจะเอาเงินมาถวายเพิ่งลงเครื่องมาก็เปิดกุฏิต้อนรับเขาบางทีแต่งตัวไม่เรียบร้อยถ่ายรูปแบล็กเมลไว้ไปพูดจาหยอดพระภิกษุสงฆ์ระดับพระเถระหยอดหวานๆก็แคปหน้าจอไว้แล้วพระก็เหมือนแบบสารภาพออกมาว่าพลาดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไปหลงคารมไปอะไรอย่างเงี้ยครับเกิดการใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงกันมันก็เลยกลายเป็นแบบเหตุปั่นขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความแบบเฮ้ยพระระดับพระเถระผู้ใหญ่ไม่ควรมีปัญหาแบบนี้ไหมไม่ควรมีความโลภแบบนี้ไหมไม่ ควรมานั่งคุยเรื่องเงินเรื่องทองแบบนี้ไหมเนี่ยประเด็นตอนนี้มันเป็นไปในเวนี้ว่าเฮ้ยพระ เราเนี่ยพระต้องเป็นผู้รักน้อยสันโดษอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้คุณแพรรี่ก็พูดนะครับว่าพระเนี่ยต้องจนถึงจะดีเพราะเป็นแบบอย่างแห่งความมักน้อยสันโดษ คว่าต้องรวยถึงจะดีเพราะฆราวาสจะต้องเป็นแบบอย่างแห่งการใช้ชีวิตแต่ตอนนี้มันกลายเป็นตลกับตลปัดกันนะครับกลายเป็นพระเนี่ยกลับกลายเป็นพระร่ำรวยเงินทองแทนแต่ฆราวาสที่เป็นคนถวายเงินให้พระกลับกลายมานั่งยากจนลำบากจากเศรษฐกิจแทนมันเลยกลายเป็นประเด็นทางสังคมที่ทะเลาะเบาะแว้งและเกิดการทุ่มเถียงกันเพราะมันเริ่มเกิดความเสื่อมจากฆราวาสไม่เข้าใจพระสัทธรรม บวกกับพระทำผิดแล้วฆราวาสเนี่ยแยกแยะไม่ได้เหมารวมทั้งหมดในศาสนา อะไรประมาณนี้ครับพระอาจารย์ประเด็นตอนนี้ที่ในสังคมมันกำลังเป็นกันอยู่
อ๋อเป็นไร อ๋อเอา ก็เข้าใจได้ คือ โอเคถ้างั้นเดี๋ยว ฟังพอจับประเด็นได้แล้ว พอจับประเด็นได้ เอาแล้วเขาพอจับประเด็นได้คืออย่างนี้ขอสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะเท่าที่ฟังจันเบียร์หรือยันเบียร์มัน อามาก็เห็นที่เขาโยนคลิป มาให้ดูตอนกำลังฉันแล้วก็เลยเล่าเรื่องนี้ ให้พระฟัง อันนี้บ่งบอกถึง ในประเด็นของ ขัดแย้งแล้วก็โกรธ
เดี๋ยวน่าจะรอสักครู่นะครับ ทางวัดกลางน่าจะปรับระบบอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เพราะวันนี้ปรับอยู่ประมาณ 3-4 รอบ
งั้นขอครับงั้นขอช่วงท้ายขอพระอาจารย์
มาคำว่าจุดเด่นในที่นี้หมายถึงอะไร
เดี๋ยวสักครู่
หมายความว่า ตรงนี้แหละ เมื่อมีประเด็นต่างๆตรงนี้ขึ้นมา ประเด็นต่างๆเหล่านี้หรือเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ชาวพุทธเนี่ยที่เป็นพระสงฆ์ส่วนใหญ่ ก็ดีหรือพุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีเนี่ย ต้องเอาเรื่องประเด็นนี้มาเป็นตัวอย่าง ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็ให้มองได้เลยว่า ประเด็นในลักษณะอย่างนี้เป็นเรื่องที่น่าอับอาย สำหรับพระสงฆ์ที่เราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรที่จะตระหนักแล้วก็เกิดอะไรนะภาษาพระก็เรียกใช้คำว่าสังเวชเนี่ย สังเวชในที่นี้ไม่ใช่หดหู่ ท้อแท้เศร้าเหงาหงอยนะมาจากคำว่าสังเวคญาณะ สังเวคญาณะเนี่ยต้องเกิดปัญญาสองเกิดโอตตัปปะ สะดุ้งสะเทือนเห็นบาปที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ เห็นบาปที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ที่ท่านเกิดการทะเลาะหรือขัดแย้งกัน แล้วเราก็ต้องรีบจำกัดวงนะ หมายความว่า จำกัดวงในที่นี้ก็คืออย่าลาม จุดไหนที่มันเป็นปัญหาดังที่ได้บอก ถ้าตับเป็นมะเร็ง ก็อย่าให้มะเร็งมันลุกลามไปถึงไตถึงปอดถึงหัวใจ ขีดวงเข้าไว้ แล้วก็รีบโฟกัสตรงนั้นไว้แล้วก็ไปแก้ปัญหาตรงนี้ ปัญหาทุกวันเนี้ยให้สังเกตดูนะว่า เรามักจะขยายวงนี่แหละเอายกตัวอย่างเช่น ปัญหาของต่างประเทศที่ใช้คลิปเสียง17นาทีเงี้ย โยนตูมมาในประเทศไทยประเทศไทยทะเลาะกันทั้งประเทศเนี่ยมารู้สึกว่าตรงเนี้ยเราอยากให้เป็นประเด็นอย่างนั้น ฉะนั้นเวลามีประเด็นต่างๆเหล่านี้ว่ามีปัญหาเกิดในวัดนี้ และผู้นำอย่างนี้เบ็ดเสร็จปุ๊บ กี่องค์สององค์ เราก็ขีดวงไว้อย่างเนี้ย แล้วก็ให้รีบแก้ปัญหา ในสองประเด็นนี้ให้ชัด แล้วอย่าให้ปัญหามันลามไปที่อื่น ประเด็นก็คือถ้าเราไปแก้ปัญหาให้มันถูกประเด็นและถูกจุดอย่างเนี้ย ปัจจุบันอย่างที่บอกไว้เหมือนยา รักษาโรคมะเร็งระดับพุ่งเป้าเข้าไปจุดนั้นเลยแล้วก็ไปรักษาตรงนั้นให้หาย แล้วก็รักษาส่วนใหญ่อย่าให้ส่วนใหญ่เขาช้ำ อย่าให้ส่วนใหญ่ช้ำ พระสงฆ์ดีๆอย่าทำให้ท่านท้อ อุบาสกอุบาสิกาก็อย่าไปท้อ ที่ดีๆต้องตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาก็บอกว่า พระแบบนี้ไม่เอา พฤติกรรมแบบนี้เราไม่เอา พุทธบริษัทต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่สมณะเชื้อสายสักยบุตรพุทธชิโนรส ไม่ใช่บุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบาสกแบบนี้ก็ไม่ใช่อุบาสกในพระศาสนาของพระชินเจ้าอุบาสิกาอย่างนี้ก็ไม่ใช่อุบาสิกาในศาสนาของพระชินเจ้าอยากให้พุทธบริษัทตื่นขึ้นมาแล้วก็โฟกัสในจุดนั้นๆแล้วก็ขีดวงอย่าให้ลาม ให้ลามบางทีมันมาลามแบบขัดแย้งกันเองตรงนี้ปัญหามันจะลุกลามใหญ่ อยากให้ชาวพุทธตื่นตัวยิ่งอย่างอาจารย์เบียร์ก็ดีท่านอาจารย์มหาวัฒนาเนี่ยไปออกรายการเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ย ก็เลยอยากฝากในฐานะอาตมาอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ ฟังข่าวอยู่ข้างหลังเนี่ยฝากบอกว่าเนี่ยช่วยไป หนึ่งอย่าไป ช่วยยังไงว่าแก้ปัญหาให้ถูกจุด ถ้าเป็นโรคที่ศีรษะก็แก้ที่ศีรษะเป็นโรคที่ไตก็แก้ที่ไตมันอาจจะรวนไปที่อื่นก็พยายามป้องกันอย่าให้มันลามไปที่อื่น แล้วรักพระพุทธศาสนาถ้าเรามองถึงเหมือนองคาพยพ คือร่างกายทั้งหมด ถ้าส่วนไหนมันมีปัญหาช่วยรีบแก้ปัญหาส่วนนั้นอย่าให้ร่างกายทั้งองคาพยพเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้ อามาเป็นห่วงแค่นั้นเองตอนนี้ ซึ่งบางคนมีพระบางองค์บอกว่าพุทธศาสนาหรือพระสงฆ์เนี่ย ในสังคมไทยเนี่ยจะอีก2 ปีต้องหมดแน่นอนเนี่ยเป็นคนพูดมาขนาดนั้น ซึ่งเขาพูดมาก็คือเขาดูหมิ่นนั่นแหละ เขาดูหมิ่น ฉะนั้นพวกเราเนี่ยยิ่งเขาดูหมิ่นยิ่งเขาตำหนิมายิ่งดี เราจะได้มาดูตัวเราเองแล้วก็แก้ไข ถ้ามีใครมาชี้จุดที่มันเป็นจุดบอดจุดอ่อนแอทั้งหลายเราต้องขอบคุณเขา และต้องรีบแก้พวกเรา เนี่ยมาเป็นห่วงว่า พระพุทธศาสนาองคาพยพเนี่ยหนึ่งศาสนาบุคคล คือบุคคลในศาสนา สองศาสนาวัตถุ หมายถึงวัตถุ โบราณวัตถุเป็นต้น สามศาสนาพิธีคือพิธีกรรม สี่คือศาสนาธรรมคือคำสอน ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนาหรือพูดเรื่องศาสนาปุ๊บเรามองมาที่พระเนี่ย เราเลยไปมองว่าพระคือศาสนาซะนี่ ถ้าอย่างนี้มันก็ยุ่งเลยแต่เนี้ย พอถ้าพระทำไม่ดีแปลว่าศาสนาทรุดถ้าพระทำดีแปลว่าศาสนาเจริญมันก็กลายเป็นว่าพระเป็นตัวศาสนาซะเองเนี่ย แต่เรากลับไม่มองว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยถ้ามองพระเป็นศาสนาก็ต้องมองอุบาสกอุบาสิกาเป็นศาสนาด้วย แต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่นั่นแหละแต่มันอิงกันอยู่ ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยฝากว่า ถ้า อุบาสกทำผิด ก็บอกว่าเนี่ยตัวอุบาสกนั้นผิดก็ จัดการหรือแก้ปัญหาที่ตัวอุบาสกนั้นหรืออุบาสิกานั้น หรือพระสงฆ์รูปใดกลุ่มใดคณะใด ที่มีจุดบอดทั้งหลายก็แก้จุดนั้นแล้วก็รักษา อย่าให้กระเทือนสมมุติว่าถ้าไตมันมีปัญหา ถ้าปล่อยไว้นานมันลามทั้งนั้นก็จัดการ เหมือนอาตมาเนี่ยไตมีปัญหาใช่ไหมอาตมาปล่อยไว้ก็ทรุดโทรมทั้งร่างกายเลย กลัวจะเปลี่ยนไตออกได้แล้วก็เอาไตไปใส่ได้กลัวองคาพยพจะเดินได้จะยืนได้นั่งได้แทบแย่อาตมามองเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นพระศาสนาซึ่งเป็นเหมือนอวัยเหมือนร่างกายทั้งหมด องค์ประกอบด้วยนะไม่ใช่ตัวเนื้อแท้ ถ้าเราบอกสมมุติว่าตัวศาสนาเหมือนเลือด องค์ประกอบทั้งหมดนั้นน่ะคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอดทั้งหลายนะเหมือนบุคลากรของพระศาสนา ไอตัวเลือดที่เขาไปหล่อเลี้ยงเนี่ย ถ้าเลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจไม่ไปหล่อเลี้ยงไตไตมันพัง ต้องเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัวไตออก แล้วก็เอาอวัยวะส่วนอื่นหรือเอาไตส่วนอื่นไปทำหน้าที่แทน เพื่อจะรักษาองคาพยพก็คือกายนั้นให้ดำเนินให้เป็นไปได้ อยากให้พวกเรานั้นโฟกัสให้ถูกจุด แล้วก็ช่วยกัน ประคับประคอง นำพาองคาพยพคือหนึ่งตัวศาสนาบุคคล ศาสนาบุคคลหรือบุคคลใดที่ ไม่ดีทั้งหลายเหล่านี้ก็ เอาคัดออก เอาบุคคลที่มีคุณภาพเข้ามา ศาสนาวัตถุ มีความจำเป็นไหมจำเป็นเพราะว่าถ้าศาสนาวัตถุมันบ่งบอกถึงว่าเรามีศาสนาวัตถุที่ดีก็เป็นสถานที่ที่จะทำให้คนมาประพฤติปฏิบัติ ศาสนาพิธี สำคัญไหมก็ต้องสำคัญเพราะทำศาสนาพิธีด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ แต่เนื้อแท้จริงๆคือศาสนาธรรมนี่แหละ อันเป็นตัวศาสนาที่แท้จริงคือศีลสมาธิปัญญา นั้นตรงเนี้ย เราจะต้องให้บุคคล เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาให้ได้ ถ้าพระเข้ามาอุบาสกอุบาสิกาเข้ามาแต่ไม่สามารถเข้าถึงศีลเข้าถึงสมาธิเข้าถึงปัญญาได้ก็แปลว่าบุคคลนั้น ไม่ได้เข้าดื่มด่ำในศีลสมาธิปัญญาไม่ได้เข้าถึงความลึกซึ้งในศีลสมาธิปัญญาไม่ได้รับประโยชน์ บุคคลเหล่านี้แหละจะเป็นปัญหา จะมาอยู่ในฐานะของพระก็ต้องเป็นพระที่มีปัญหาแน่นอนเพราะไม่ได้มีศาสนธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต และไม่มีศาสนธรรมเป็นหลักในดำเนินชีวิตเนี่ยบุคคลประเภทนี้มาสร้างศาสนวัตถุก็สร้างเพี้ยนๆมาปฏิบัติต่อศาสนพิธีก็ปฏิบัติไม่ถูก เพราะไม่เข้าถึงศาสนธรรมมันเป็นแบบนี้นะ ฉะนั้นตัวศาสนธรรมสำคัญ ถ้าบุคคลเข้าถึงศาสนธรรมเสียการปฏิบัติในศาสนพิธีการทำศาสนวัตถุออกมาก็จะเอื้อต่อการที่จะทำให้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเจริญรุ่งเรืองประดุจดวงประทีปได้อย่างแท้จริง นั้นก็เลยฝากทั้งท่านอาจารย์มหาวัฒนาก็ดี โยมอาจารย์เบียร์ ก็ดีเนี่ยหรือพวกเราเนี่ย โยมอี้โยมต้นบุญ โยมตาเป็นต้นเหล่านี้ ตรงนี้แหละเป็นช่วงที่ต้องตื่นกันขึ้นมาแล้วตอนนี้ แล้วก็ช่วยกันว่าจะขับเคลื่อน นำพาแล้วก็ ช่วยกันบอกกล่าว ให้บุคคลที่เชื่อถือและนับถือท่านทั้งหลายเนี่ยมากมายเนี่ย ให้เข้าใจให้ถูกต้องและปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วให้พระศาสนาเนี่ย สามารถ หลุดออกจากหลุมดำเนี่ย นะหลุมดำเนี่ย แล้วก็เข้าสู่แสงสว่างได้ยังไงช่วงนี้ ถ้าบอกถึงเรือลำนี้ตอนนี้มันเริ่มติดอยู่กับน้ำวนเลยตอนนี้ ถ้ารักเอาไม่ดีมันจะจมกันนะอย่างเงี้ย มันจะจมยิ่งการถูกโจมตีถูก นั่นและถูกขยายผลขึ้นมานะเข้านะเข้าเนี่ยคนที่ ไม่นับถือหรือนับถือ ไม่จริงทั้งหลายเหล่านี้หรือคนที่จ้องอยากจะทำลายก็เยอะแยะหมด นั้นก็อยากจะให้เราท่านทั้งหลาย ได้ช่วยกันประคับประคอง เล่านิดนึงก็คือว่าทุกวันเนี่ย ผมเองและอาตมาเนี่ย ทุกเช้า วันหนึ่งก็นำพาพระสงฆ์ ญาติโยมเนี่ยไปบูชา พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ไปเทศไปบอก ทุกวันแล้วก็พยายามเนี่ยให้ความรู้ตลอดแต่มันเป็นช่องเล็กๆต้องเข้าใจนะ คนฟัง20คน30คน80คนเนี่ยหรือ100คนอยู่ประมาณอย่างเงี้ย แต่แค่เนี้ยก็ชื่อว่ากำลัง ก็ถือว่าทำได้พอสมควรในศักยภาพของตนเองที่เป็นพระป่วยๆคนหนึ่ง นั่นก็เลยฝากท่านอาจารย์มหาวัฒนาก็ดีอาจารย์เบียร์ก็ดีนะที่ยังมีสภาพกำลังทั้งหลายเลยเนี่ย ช่วยกัน ขับเคลื่อนนำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องดีงามเอามาประกาศแล้วก็นำพาพุทธบริษัท ให้ดำเนินไปสู่ดำเนินไปตามมรรคาของพระพุทธเจ้าแล้วก็รู้ถึง ความสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์นี่มันจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเป็นช่วงที่ดีที่สุด เมื่อสิ่งไม่ดีโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะได้ชี้แจงว่าสิ่งที่ถูกมันคืออะไร เมื่อ สิ่งงมงายทั้งหลายมันผุดขึ้นมาเบ็ดเสร็จแล้วก็ทำสิ่งที่มันถูกต้องคำสอนแล้วก็ชี้แจงกัน ยอมเหนื่อยกัน ทุ่มเททั้งชีวิตเนี่ย30 ปีสมมติ ถ้าพระศาสนาถูกเขย่าเขย่าถูกกระทบกระแทกแล้วเนี่ยเดี๋ยวความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ความทนต่อการพิสูจน์ คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแท้อยู่แล้วฉันขอฝากท่านทั้งหลายไว้อย่างนี้พอประมาณนี้พอดีวันนี้หมดเวลาแล้ว มันก็เจริญพร
สาธุค่ะ ก็โอกาสนี้ขอให้พี่ต้นบุญพาพวกเรากราบพระรัตนตรัยกราบเคารพ
หมด
ในธรรมของครูบาอาจารย์ขอบคุณอาจารย์เบียร์นะคะ มาตอนท้ายแต่ก็ได้มารับฟังประเด็นต่างๆ แล้วก็ อย่างที่พระอาจารย์ท่านฝากไว้ค่ะ ยังไงก็ช่วยกันในเรื่องของการเผยแผ่ด้วย
อย่างที่พระอาจารย์ท่านฝากไว้ค่ะยังไงก็ช่วยกันในเรื่องของการเผยแผ่ด้วย
โอกาสนะคะ ขอโอกาสดร. ต้นบุญด้วยค่ะพาพวกเรากราบ
โอกาสฝากไว้ค่ะยังไงก็ช่วยกันในเรื่องของการเผยแผ่
บอกให้ปิด เลยเวลา
ครับคุณหมอแจงเข้ามาพอดีครับคุณหมอแจงครับรบกวนนิดนึงครับคุณหมอแจงรบกวนกราบลาพระอาจารย์และพระไตรให้ด้วยนะครับคุณหมอแจงครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพวกเรา ตั้ง สมาธิแล้วก็กราบลาพระรัตนตรัยกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนาโถ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ ธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบสังโฆเมนาโถค่ะ ค่ะเดี๋ยวกราบลากราบขอบพระคุณพระอาจารย์สมทบแล้วก็พระอาจารย์มหา กราบลาพร้อมกันนะคะ
กราบขอบพระคุณอาจารย์มหาวัฒนาด้วยนะคะ
กราบ
ขอบคุณอาจารย์เบียร์ด้วยค่ะ มีโอกาสหน้า จะขอโอกาสมาสนทนากันยาวๆกว่านี้นะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะ พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
พระอาจารย์มหาวัฒนาครับนมัสการครับ
สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ
พี่ตาครับอาจารย์เบียร์